สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟรีสไตล์โฟน ในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการโอนย้ายข้อมูลในมือถือ vivo สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนเครื่องหรือซื้อเครื่องใหม่ โดยเราจะโอนย้ายข้อมูลผ่านแอปที่มีชื่อว่า Easy share ซึ่งเป็นแอปที่มีติดเครื่องอยู่แล้วในมือถือ vivo รุ่นใหม่ๆ ขั้นตอนการโอนย้าย ในขั้นตอนแรกให้ติดตั้งแอป Easy share ในมือถือทั้งสองเครื่อง ในมือถือเครื่องไหนยังไม่มีแอปนี้ให้ดาวน์โหลดติดตั้งจาก Play Store เมื่อเรามีแอป Easy share ในมือถือทั้งสองเครื่องแล้ว ให้ทำการเปิดแอป Easy share การใช้งานครั้งแรกให้เพื่อนๆขีดถูกในช่อง ฉันได้ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยอมรับ กดเริ่ม การโอนย้ายข้อมูลเพื่อนๆจะต้องเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เดียวกันในมือถือทั้งสองเครื่องนะครับ โดยตัวอย่างในคลิปผมจะทำการย้ายข้อมูลจากมือถือทางด้านซ้ายมือไปยังมือถือทางด้านขวามือ โดยเครื่องทางด้านซ้ายมือจะเป็นตัวส่งข้อมูล ให้เรากดส่ง กดรับทราบ และกดอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลต่างๆภายในเครื่อง ส่วนเครื่องตัวรับข้อมูลให้กดรับ ในขั้นตอนถัดไปในมือถือตัวส่งข้อมูลให้กดเชื่อมต่อโดยการสแกนรหัส QR ตัวเครื่องจะทำการแสดง QR Code จากนั้นให้กดเชื่อมต่อโดยการสแกนรหัส QR ในมือถือตัวรับส่งข้อมูล แล้วใช้มือถือตัวรับข้อมูลสแกน QR Code ที่อยู่ในมือถือตัวส่งข้อมูล เมื่อมือถือทั้งสองเครื่องเชื่อมต่อกันแล้ว ในขั้นตอนถัดไปให้เราเลือกข้อมูลที่เราต้องการโอนย้าย ในมือถือตัวส่งข้อมูล เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดส่ง จะมีข้อความแจ้งเตือนว่ากำลังส่งไฟล์ รอจนการส่งไฟล์สำเร็จ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์ที่เราส่ง วิธีนี้เป็นอีกวิธีในการโอนย้ายข้อมูลง่ายๆในมือถือ vivo ก่อนจากกันไปวันนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ